คือมังกรเขาจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านแห่งนี้
Really means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผมจีอาคราฟแล้วนี่นะครับอยู่ในเกมมายคราฟและวอฟเฟิลนะฮะหมาคู่ใจผมปิ๊ปิ้วปิ๊ปิ้วสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยนะไม่งั้นมันไม่แจ้งเตือนสำหรับใครที่บอกพี่ครับผมติดตามพี่ทำไมพี่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยแบบแจ้งเตือนเลยเพราะไม่ยอมกดกระดิ่งยังไงเล่ามันต้องกดนะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะใครที่ยังไม่ติดตามจีอาคราฟใน TikTok แล้วก็ใน Facebook ก็ไปกดติดตามได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่านี่มันชุดอะไร มีใครเดาได้ไหมว่ามันชุดอะไรนะครับถ้ารู้แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะนี่ชุดอะไร รู้ยังรู้ยังรู้ยัง แล้วคอมเมนต์อย่างเดียวอย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยสัก10ไลค์นะ เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 5ถ้ารู้แล้วคอมเมนต์ด้านล่างมันคือชุดเกราะตัวอะไร5 4 3 2 1เฉลยนะมันก็คือชุดดราก้อนเอนเดอร์นั่นเองนะฮะก็ เอามาใส่ เราจะใส่ลงไปทัวร์ข้างล่างกันนะ ก็ ทัวร์ข้างล่างที่ว่าก็คือเนี่ย นี่เลยข้างในนี่เลย นะเอาละเดี๋ยวผมลองเอาชุดเอาอุปกรณ์ออกมาก่อน ที่เราจะเตรียมตัวไปสู้กับมังกรเนี่ยแล้วเราจะกลายร่างเป็นมังกรสำหรับใครที่งงพี่ครับไม่เห็นจะแบบโชว์พลังอะไรเลยจะขึ้นไปแล้วเหรอ ที่จะขึ้นไปแล้วเนี่ยเพราะว่าใครอยากดูพลังให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้จริงๆคลิปหลังจากคลิปเนี่ย กด GR ครับไปปุ๊บแล้วก็มันจะมีชุดมอสชุดเกาะอยู่นั่นแหละกดมอสลิงก์นั้นไปเลย โอ้หมู่บ้านแห่งนั้นมันน่าโดนจริงๆเลยว้าวโอ้ my god โอเค ผมได้แล้วก็คือ จะไปทำลายหมู่บ้านที่แห่งนั้นกัน ผมกินของก่อนนะฮะเพื่อให้ได้เลือดเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวรอเลือดเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เฟิร์สบินตามมาเฟิร์สบอกบินไม่ได้เดินได้อย่างเดียววิ่งตามมาเร็ววิ่งตามมา วิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมาตอนนี้เลือดผมเยอะมากเลยอะ เยอะจะไม่รู้เยอะยังไงแล้วว่ะ คือแบบมังกรนี่คือสิวๆอะมีทั้งปืนมีทั้งดาบโคตรเก่งมีทั้งชุดเกราะเรียบบวก armor 25ใครก็สู้ไม่ได้มังกรก็สู้ไม่ได้ นะฮะผมพร้อมละเฟิร์นรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จีอามาในอีกโหมดอีกร่างหนึ่งตัวนี้ ชุดมันมีแรงสั่นสะเทือนด้วยเหรอวะเนี่ย โคตรเอานะใส่ชุดแล้วมีแรงสั่นสะเทือนวูราราวูรารากระโดดลงไปข้างล่างแล้ววิว โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้วนะฮะเราจะเจอ Ender Dragon แล้วนะวู้ ก็มาดิครับไปแล้ววู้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 เจอแล้วฮะโอ้โห Ender Dragon อยู่ข้างหน้าแล้ว เราจะต้องทำลาย ส่วนประกอบของ Ender Dragon ก่อนเลยฮะหัวใจของมันมีหลายดวงด้วยกัน เรียบร้อยไปหนึ่ง เอ้ยมันบินมามันไม่เห็นโอเคเรียบร้อย2 3 4จริงๆอ่ะ ใครเขาสอนให้แบบ อยู่บนฟ้าแล้วยิงกันมันไม่ได้เนี่ยมันตรงมันผิดฟิสิกส์โอ้ยเอ้ยมันบินมาโอ้ เดี๋ยวค่อยคุยกันพ่อหนุ่ม นี่ฮะนี่ฮะ ปิ้ว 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 ปิ้วไม่โดน โอ้มันพ่นไฟมาบินหลบก่อน easy dude easy dude จะบอกแล้วผมยิงไม่เข้าเนี่ย เราจะบินไปใกล้ๆนี่ฮะมังกรมันนี่ฮะถ้าเราไม่ทำลายตรงนี้มันนะ มันก็จะเพิ่มเลือดเรื่อยๆ มายังบินอยู่ตรงกลางใช่ไหมนี่แน่ลองยิงดูก่อนปิ้วปิ้วโอ้ยระเบิด แป๊บหนึ่งกิน แอปเปิลทองแล้วฮะรอบนี้ เรามาเอาร่างของมันนะฮะมาเอาร่างของมัน รอบนี้ลองใช้ดาบฟันดูครับอ๋อโอเค RPG เฮ้ย RPG หายอ่ะ แค่นั้นเลย อีกทีนัด อีกนัด โอเค หมดแล้วเจ้ามังกรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไป ผมจะ โอเค มาฮะ ทีนี้ก็เหลือแค่ยิงมังกรให้ตก ซึ่งมันจะทำอะไรผมไม่ได้ตอนนี้ครับมันลงไปพักข้างล่างยิงรัวๆยิงรัวๆดูเลือดมันดูเลือดมันลด ดูเลือดมันก่อนลด โอ้ มาเลยจะมาสู้กลางอากาศกับฉันเหรอ ใส่กระสุนแป๊บ เดี๋ยวเราจะใช้ RPG ยิงดูนะฮะ กำลังตรวจจับ ยิง มิสไซล์ตามตุมเป็นไงเรา โอ้ ตุม ตุม ผมยังชอบเลยมิสไซล์มันตายเอ้ยมันตามนะฮะ มังกรบินไปตรงไหนมันก็จะตามไปตรงนั้นนะ มาเซ ปิ้ว โดนไปอีกหนึ่งดอก ปิ้วปิ้วสองดอกตมตม เราต้องเล็งนะฮะถ้าไม่เล็งก็ไม่ตาม นี่ฮะเล็งแล้ว โดนไปอีกหนึ่งดอก โอเค เดี๋ยวลองใช้ดาบฟันดูนะฮะเลือดผมไม่ลดเลย เฮ้อ โอ้ยโอ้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 เข้าใกล้ไม่ได้เลย เข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้เลยจบด้วยอะไรดีจบด้วยเม็ดทรายแล้วกันปิ้ว อีกทีปิ้ว อีกทีปิ้ว ปิ้ว เรียบร้อยเนี่ย ฆ่ามังกรแบบ easy dude อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เอนเดอร์หรอกนี่เราอ่ะโคตรเก่งนะบอกให้ นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาเอาร่างมังกรด้วยนะครับเอาเวลก่อนเวลว้าวเราได้เลเวลเยอะๆเลย แล้วก็ได้ไข่มันด้วยนี่ฮะ ไข่ ของมันเอาไปไหนแล้วช่างมันครับ <laughs> เราไม่ได้มาเก็บไข่นะแต่เรามาเก็บอ๋อนี่ไง เรามาเก็บ ร่างมังกร อะไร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 ฉันฆ่าพวกแกได้หมดเลยนะ ไม่เชื่อใช่ไหมโอ้โอ้ ดูว่าผมโดนไล่ <laughs> ผมโดนไล่ตามอยู่ 3-4 ตัวแล้วไม่เป็นไร ว้า ว้า กลายเป็นมังกรเอือ เอือ เอือเอือ เอือ ใช้ฮาคิได้ปะ โอ้โห ไอ้พวกเอนเดอร์พวกนี้ มันน่าโดนจะจริงๆเลยโอ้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 ย ผมว่าผมกลับโลกเดิมก่อนดีกว่า นะ กลับโลกเดิมก่อน เดี๋ยวเจ๊ กลับมาแล้วจ้าวอฟเฟิลพี่เจียกลับมาแล้วเอาละ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหม ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปอยู่ไกลๆก่อนกลัวเฟิร์นตาย เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย เฟิร์นดู ร่างที่แท้จริงของพี่เจีย ดูซะ ปามเป็นไงเรา กลายเป็นมังกรแล้ว เฟิร์นเดี๋ยวเราไปทำลายหมู่บ้านกันนี่คือร่างจริงๆของพี่เจียเลยย่อกลายเป็นมังกรแล้วฮ่าเท่ใช่ไหมล่ะ ไปทำลายหมู่บ้านแห่งนั้นกันปิ้วปิ้วบินแล้วบินแล้ว ดีครับเราก็มีทั้งชุดแล้วก็มีทั้งร่างนะฮะโคตรเท่เลยร่างมังกรนะ Ender Dragon แล้วก็เป็นชุด Ender Dragon เย้ ไปฮะ บินช้าหน่อยนึงแต่ก็ แลกมาความแข็งแกร่งนะ เห็นวัวฝูงนั้นไหม เห็นวัวฝูงนั้นหรือเปล่า เห็นแล้วไงต่อ นี่ไงพ่นพิษไปแล้วบอม เป็นไงเรา ตายไปตัวหนึ่งเลยนะน่ะวัว ชาวบ้านที่ลักพาตัวเด็กๆก็มาโดนไป เอาพิษไปกินเอาพิษไปกินหย่อหย่อเห็นไหมผมพ่นพิษได้นะโคตรเจ๋งเลย จะมาลองดีจะมาลองดี นี่ฮะหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยพิษของผมแล้ว พ่นพิษไปพ่นพิษไป สวัสดีพวกแก ข้าคือเอนเดอร์ดราก้อนที่หลุดออกมาจาก ห้วงมิติแห่งลี้ลับ ถ้าแกไม่อยากตายจงหนีไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ซะเข้าใจ ไม่เข้าใจว่ะแป๊บหนึ่ง มันไม่เข้าใจว่ะ ไม่เข้าใจใช่ไหมพลังฮาคิราชัน จ้าใครอยู่ใกล้ๆข้าก็จะเจ็บปวดนี่ไงนี่ไงฮาคิราชัน อีกทีดิ เจ้ามาพวกนี้มันต้องโดนฮาคิราชันสักหน่อยแล้ว ยา นี่คือผมบินอยู่เนี่ย ตายกันเป็นแถว ตายกันเป็นแถว ฮาคิราชันแข็งแกร่งมาก เอาละข้าไม่ใจดีแบบตอนแรกแล้วถึงเวลาต้องทำลายบ้านของเจ้าปิ้ว ปิ้ว เป็นไง เดี๋ยวเรามีปืนไฟด้วยนี่ อย่ามังกรพ่นไฟอย่า รามนี่ส่งความเป็นมังกรหน่อยเนี่ย <laughs> พ่นไฟนะแบบอารมณ์แบบ คือมังกรเขาจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านแห่งนี้ มุมมองนี่อาจจะแบบกำลังเห็นผมถือปืนนะแต่มุมมองนี่แบบกำลังเห็นผมพ่นไฟอะไรนะ อย่า ไง หมู่บ้านนี้ที่ลักพาตัวเด็กๆส่งเด็กๆมาไม่งั้นหมู่บ้านของพวกแกจะ ไม่เหลือชิ้นดี ลาลาลา ว้าไปแล้วอย่าไปแล้วไปแล้ว บินก่อนบินก่อน
Later.
โอ้ช่วยด้วยโอ้ ถึงข้าจะเลือดเยอะพอบักขนาดนี้แต่ว่าช่วยด้วย ไม่ไหวแล้วต้องแปลงร่างเป็นมังกร แกว่างานมาทำร้ายฉันเหรอ ได้นี่ฮะผมปล่อยไฮคิไป ปล่อยไฮคิไปปล่อยไฮคิไป ไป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  ปล่อยรัวๆครับจังหวะนี้สลามตายไปเกือบหมดแล้ว ปล่อยไฮคิไปอีกไหม พ่นไฟพ่นไฟพ่นพิษก่อนพ่นพิษ Enderman จะไม่รับผลพิษนะรู้สึก ไม่เป็นไรครับเราจะปล่อยไอ้นี่แทนนะ นี่แน่ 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 ปล่อยฮาคิราชันไปแทน เอื้อเอื้อเอื้อแล้วพ่นปืนไฟไปด้วย เพิ่มพ่นปืนไฟไปด้วยเป็นไงเล่าโดนหนึ่งตัวสี่ อย่า คอมโบสุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เจ็บ เป็นมังกรนี่คือแบบมันเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับเรามี skill ที่ ขู่ร้องที่ทำ damage 5นะฮะซึ่งจะ ทำ damage สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะประมาณ5 damage นะฮะ ตัวมันก็จะกระเด็นไปแป๊บหนึ่งแต่ก็ได้รับผลของ damage นะฮะ นี่แหละ skill ของมังกร skill แรก skill ที่2คือการพ่น fireball พิษไปนะฮะ ก็มันไม่เป็นเอฟเฟกของเป็นพิษเอ้ยเป็นเอฟเฟกของพิษนะครับ ก็ไอพวกต้านทานพิษอะไรพวกนี้ก็จะสบายนะต้านทานไฟอะไรพวกนี้นะฮะไฟมันเป็นไฟ Ender <laughs> รั่วพิษ Ender ก็ไม่รู้เหมือนกันแกใครรู้บอกผมหน่อยนะ fireball สีเนี่ยปกติ fireball มันต้องสีแดงไม่ใช่เหรอสีส้มอะไรเงี้ยที่ผมเพิ่งเห็น fireball สีม่วงอะไรอย่างงี้นะ ก็อันเนี้ยไฟของจริงว้าพ่นไฟ นะ ก็สนุกหรือเปล่านะฮะคลิปนี้ผมจำลองเป็น Ender Dragon ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมนะฮะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะกด Subscribe ผมได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนกดไลค์ผมคนละ 6 ไลค์เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเลยนะนี่ไง หากิราชันใครอยู่ใครข้าจะตายหมดเลยไปแล้วครับสวัสดีครับ เฟิร์น PGR ไม่หาแล้วอย่ากลัว PGR นะเพราะ PGR เป็นมังกรสุดเท่
Yeah. TGIF, got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.